สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ในช่วงปี 2568 หรือ 2025 นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมาก ขอให้ไพ่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น และสามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยกันอยู่ หรือคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในปีนี้ในหลายคนจะเป็นเช่นไรนะคะ เราก็มาเริ่มจากคนโสดนะคะ ก็มาดูภาพไพ่กันก่อนว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้6ถ้วย 7ถ้วย Temperance 4ถ้วย The Strength The Death Chariot อัศวินถือไม้เท้า 2ถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ 1เหรียญนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ 6ถ้วยนะ แสดงว่าความรักของคุณในช่วงนี้ดูดีมากๆเลยนะคะ มีความรักโดดเด่นเป็นสง่านะคะ เป็นที่1ไม่เป็น2รองใครนะคะ ในช่วงนี้ไม่คุณก็คนรักนะ เอาอกเอาใจกันเป็นอย่างดีนะคะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ เห็นดีเห็นงามนะคะ ถือว่าความรักของคุณช่วงนี้มีแต่สีชมพูนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ภาพไพ่ใบแรกนะคะ หวานแหววหวานเวอร์เลยนะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างโรแมนติกนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าอุปสรรคปัญหามีไหม เพราะว่าไพ่ใบแรกค่อนข้างดีแล้วนะคะ อุปสรรคปัญหาก็ต้องระวังด้วยนะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาสนอกสนใจ หรือตัวคนชาวราศีกันเป็นคนมีเสน่ห์ดูดีต่อเพศตรงข้ามนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยว่ามีคนมาสนอกสนใจ อาจจะทำให้คนรักของคุณระแวงสงสัยได้นะคะ เหมือนกับว่า รู้ทั้งรู้ว่าคุณมีคนรักอยู่แล้วก็ยังเข้ามาพูดคุยนะคะ อยากรู้จักนะคะ มาทักมาทายอ่ะ ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาได้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะ แต่มองว่ามีคนเข้ามาสนอกสนใจนะคะ แต่ถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้ว ก็ขอให้รักษาคนรักเอาไว้นะคะ อย่าเปลี่ยนใจไปไหนนะ ขอให้รักเดียวใจเดียวจะดีกว่านะคะ แต่นี้มาดูซิทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้เป็นเช่นไร คุณคิดว่าความรักของคุณที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่หลังจากนี้ไปปีนี้นะคะ เริ่มจากปีนี้นะ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีหรือว่ามีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกนะอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือต่างคนต่างเบื่อกันนะคะแต่มาปีนี้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีความเบื่อหน่ายหรือว่าต่างคนต่างเว้นระยะห่างกันนะคะไม่ค่อยสนอกสนใจนะคะไม่ค่อยใส่ใจกันแต่ปีนี้แฮปปี้มีความสุขนะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องการนะคะต้องการ มีความสุขอยู่ด้วยกันนะคะ แต่คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะทั้งกายทั้งใจนะคะเป็นคนมีเหตุผลมีสติปัญญานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนรักเป็นอย่างดีนะคะมีความเป็นผู้นำทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย ถือว่าใช้ได้เลยนะเป็นภาพไพ่ที่ดีนะคะมีเหตุมีผลนะคะ ส่วนด้านอนาคตไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรสามารถสะสางปัญหาได้เสร็จสิ้นนะคะหรือบางคนถ้ามีปัญหากันไปก็จะมีการเคลียร์ใจกันนะคะหรือคนเก่าๆก็อาจจะกลับมาก็ได้นะคะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันนะคะหรือบางคนก็มีโอกาสพบเจอคนรักที่ดีนะที่จะมีเข้ามานะคะทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะคะ มองว่าในปีนี้คนโสดนะคะหัวกระไดไม่แห้งเลยนะคะ ยังไงก็พยายาม เคลียร์ใจตัวเองให้ดีๆนะคะอย่าให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณถือว่าใช้ได้นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวความห่างไกลไม่มีเวลาให้กันนะคะในบางครั้งคุณเป็นคนที่คิดเป็นคนที่แสนงอนนะคะ เป็นคนขี้งอนนะขี้น้อยใจนะคะอยากให้คนรักเอาอกเอาใจแต่เขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณคุณก็อาจจะน้อยใจนะคะคุณกลัวว่าเขาจะห่างเหินไปหรือว่าไม่เหมือนเดิมนะคะกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจไปจากคุณคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะไพ่พื้นฐานถือว่าดีมากนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผน หรือเป้าหมายที่มีต่อกันนะคะก็คือการแต่งงานมั่นหมายนะคะหรือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในวันข้างหน้าถือว่าคุณมีคนรักที่ดีนะคะ เขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำงานทำการนะคะรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะแล้วก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ส่วนสิ่งที่คาดหวังหวังว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณหรือว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสโชคดีมีคู่ที่ดีเข้ามานะคะมีคนมาสนอกสนใจนะคะมอบความรักที่ดีให้กับคุณ เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังนะเพราะว่าสิ่งที่ได้รับคือความหนักแน่นมั่นคงทั้งสองฝ่ายทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะ เขาก็เป็นคนที่ดีคุณก็เป็นคนที่ดีนะคะมีความเหมาะสมกันนะคะและก็มีความรักที่ เบิกบานสดใสนะคะ เป็นความรักที่มั่นคง ต่อกันยั่งยืนยาวนานแน่นอนนะคะมีความจีรังยั่งยืนเกี่ยวกับความรักนะคะ ถือว่าความรักความสัมพันธ์ใช้ได้เลยนะปีนี้นะคะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะสำหรับคนโสดนะคะ แต่เนี้ยเรามาดูไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปว่าจะมีคำแนะนำคำตักเตือนหรือว่ามีอะไรต้องระวังหรือมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานนะไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะคะเป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆนะ แต่อันนี้เรามาดูไพ่สรุปนะคะ ใครได้ไพ่ที่ดีนะคะ ได้8ไม้เท้านะคะ เด็กถือดาบ The Empress นะคะแน่นอนความรักของคุณนะคะ ตัดปัญหาเรื่องความกังวลใจไปได้เลยนะไม่ต้องไปหึงไปหวงไปหวาดระแวงเขานะคะยังไงเขาก็รักคุณไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจ้องจับผิดเขานะคะยังไงเขามีความรักที่ดีมอบให้คุณความรักของคุณเป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการนะคะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีแต่ความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นอกเห็นใจให้การสนับสนุนนะคะถือว่าโชคดีมากๆเป็นโอกาสทองสำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เราก็มาดูสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวล่ะความรักเป็นเช่นไรเราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้3ไม้เท้า4เหรียญ10ไม้เท้า The Emperor 8ดาบ5ไม้เท้า10ดาบ6ไม้เท้า7เหรียญแล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย6เหรียญนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ3ไม้เท้านะ มองว่า3ไม้เท้าเนี่ยในหลายคนเหมือนก็มีการรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะหรืออยู่ในระหว่างการตัดสินใจนะคะมีการตกลงปรงใจกันระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเหมือนกับว่ามองไปข้างหน้านะคะ ในหลายคนต้องการ move on หรือว่ากำลังมีเรื่องครุ่นคิดพิจารณานะคะมีเรื่องต้องตัดสินใจหรือบางคนอาจจะ รอคอยคู่ครองอยู่ก็ได้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหากันไปนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะ ส่วนอุปสรรคปัญหาเป็นเพราะอะไรมองดูซิ อุปสรรคปัญหาจริงๆแล้วไพ่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ มองว่าความรักของคุณน่ะ ยังย่ำอยู่กับที่ ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าก้าวหน้านะคะต่างคนต่างก็ ทำงานเก็บเงินนะ เพียงแค่ว่าความรักอาจจะดูแบบนิ่งเฉยเย็นชาต่อกันน่ะ ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกไม่เอาอกไม่เอาใจนะคะก็อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้คิดว่าคุณน่ะ อยากปล่อยวางปลงๆนะคะแต่ไพ่ตรงกันข้ามนะเหมือนกับว่าคุณน่ะ ยังมีอะไรที่แบกรับเอาไว้นะคะ มีอะไรที่เป็นปัญหาหนักอึ้งเลยนะคะเห็นไหมเหมือนกับว่าคนแบกไม้10ไม้อะกำลังเดินไปข้างหน้านะคะ เหมือนกับมีปัญหาอะไรที่หนักอกหนักใจทุกข์ใจอยู่นะคะยังไม่สามารถปล่อยวางปลงๆได้ยังไม่สามารถปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจได้นะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาถือว่าความรักของคุณดีมากเลยนะคะมีความมั่นคงมีความรักที่ดีซื่อตรงต่อกันนะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องการความราบรื่นสดใสแต่ไพ่ ยังเหมือนกับว่ายังต้องเคลียร์ใจกันนะคะยังไม่สามารถคลี่คลายปัญหาได้ มีอะไรอึดอัดใจ ยังไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะยังไม่ราบรื่นนะความรักของคุณนะคะ ยังเหมือนกับว่ายังกระท่อนกระแท่นอยู่อะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาก่อนหน้านั้นก็อย่างที่บอกนะมีอะไรที่ ไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะระหว่างคุณแล้วก็คู่ แต่อันนี้มาดูอนาคตซิอนาคตก็ไม่ค่อยสดใสนะคะมีปัญหามากมายเข้ามาถาโถมนะคะต้องระวังให้ใจเย็นๆนะคะพยายามที่จะ แก้ไขปัญหาร่วมมือร่วมใจแก้ไขปัญหาหรือว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะยังไงก็ขอให้ใจกันหรือให้เวลาให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะที่สำคัญคือต้องให้อภัยนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวนะคะ ไพ่เนี่ยคุณนะเหมือนกับว่า คุณมีบาดแผลทางใจนะเห็นไหม เหมือนกับว่าล้มทั้งยืนเลยอะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ หรือคู่ของคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมนะคะ คุณก็มีเรื่องไม่สบายใจอะ ส่วนสิ่งที่วางแผนเอาไว้คือความรักราบรื่นประสบความสำเร็จนะคะ และสิ่งที่คาดหวังหวังว่าความรัก จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับแน่นอนความรักยัง ดีอยู่นะเพราะว่าเป็นไพ่การช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชู ยังไม่ทิ้งกันนะเพราะไพ่ใบนี้มีความรักที่ดีให้กันนะคะเขายังห่วงใยคุณ และคุณก็เป็นคนสำคัญสำหรับเขานะ เห็นไหมเขายังดูแลคุณแล้วก็ลูกเต้านะคะ ยังช่วยเหลือสนับสนุนต่อไปนะคะ ถือว่ายังได้ไพ่ที่พอใช้ได้นะคะยังไงเขาก็ไม่ไปไหนนะเพราะว่าเขายังแคร์ความรู้สึกของคุณยังรักคุณรักคู่รักครอบครัวนะคะเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ ยังไงแม่หมอก็แนะนำว่าให้หันหน้าคุยกันจะดีกว่านะคะมองว่าคุณในหลายคนนะยังมีเรื่องที่จะพูดคุยตัดสินใจร่วมกันนะคะแล้วก็เคลียร์ใจกันเคลียร์ปัญหาต่างๆให้สามารถสะสางได้เสร็จสิ้นนะคะยังมีวันที่ดีนะคะจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีแน่นอนนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับบางคนที่มีปัญหากันนะคะแต่ถ้าคนที่ไม่มีปัญหาก็ถือว่ายังอยู่ด้วยกันนะคะยังหยิบยื่นแบ่งปันสิ่งดีๆมอบให้กันนะคะเขายังรักแล้วก็ผูกพันกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ แต่อันนี้เพื่อความชัวร์นะเราก็มาดูซิว่าไพ่พื้นฐานน่ะปานกลางนะคะยังไม่ถึงกับดีแต่ก็ไม่ถึงกับร้ายนะคะแต่เรามาดูไพ่แนะนำไพ่สรุปว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหมหรือจะมีอะไรที่ต้องตักเตือนแก้ไขนะคะ ได้ The Emperor นะคะ 2เหรียญนะคะ Devil นะคะ อาจจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ หรือความรักอาจจะไม่ค่อย มีความสุขเท่าไหร่อ่ะ แต่ภาพไพ่ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหนีกันไม่พ้นนะคะ ยังวนเวียนอยู่นะคะ เพราะว่าได้ไพ่2เหรียญนะคะ ยังวนเวียนกันอยู่อ่ะ ยังมีความผูกพันซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งนะคะ มองว่ายังไงก็ยังไปมาหาสู่กันนะ ยังมีความ balance ซึ่งกันและกันนะคะ หรือบางคนที่มีปัญหากันไป ยังไงเขาก็กลับมาหาคุณนะ อาจจะไปไปมามานะคะ แต่มองว่ายังมีความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ และความรักของคุณก็ถือว่ายังมีความหนักแน่น หรือมีความเป็นปึกแผ่น มั่นคงนะคะ มีเงินมีทองมีฐานะที่ดีนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าภาพไพ่ยังไม่ถือว่าร้ายแรงอะไรนะ แต่ อาจจะเป็นเพราะว่าบางคนอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ผิดใจกันไป หรือมีปัญหาก่อนหน้านั้นนะคะ ก็มีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นบ้างในบางครั้ง แต่ทุกอย่างจะคลี่คลายได้ด้วยดีนะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ถือว่ายังภาพไพ่ยังมีภาพไพ่ที่ใช้ได้นะคะ ก็สู้ๆนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ